สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอนะครับ สอนเกี่ยวกับการพัฒนาเว็บไซต์ด้วยภาษา PHP และ html นะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับ PHP เบื้องต้นนะครับ จากคลิปวิดีโอที่แล้วเราได้เรียนรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการประกาศตัวแปรชนิด string และการใช้งานเกี่ยวกับฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับ string ไปแล้วนะครับ ข้อความไปแล้ว ทีนี้ ตัวต่อไปที่ผมเกริ่นๆไว้จากคลิปที่แล้วก็คือ Array นั่นเองนะครับ เรื่องของ Array Array นี่มีการทำงานยังไงนะครับโดยปกติแล้วถ้าเป็นข้อความธรรมดาแบบนี้นะครับ hello ขีด world เราก็จะสามารถแสดงผล เป็น ด้วย ตัวแปรที่เราสร้างได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเป็นในเก็บในรูปของตัวแปรที่เป็น array นะครับ มันก็จะเก็บแยกเป็น index นะครับ array ก็จะมันจะพูดถึงเรื่องของ index หรือว่าตำแหน่ง ของข้อมูลที่อยู่ในช่องในช่องในช่องนะฮะ มันจะอ้าง index ยังไงก็คืออย่างที่ผมได้กล่าวไว้ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ มันก็จะอ้าง โดยนับจากตำแหน่งแรกของข้อความนะครับตำแหน่งแรกเป็น0แล้วก็นับต่อไปเรื่อยๆนะครับ0 1 2 3ไปเรื่อยๆช่องว่างก็นับนะฮะ นับเป็น5 6 7 8 9แล้วก็ตำแหน่งที่10แบบนี้นะครับ อันนี้คือตำแหน่ง index ของตัวแปรชนิด array มันมีประโยชน์ในการทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวก็ค่อยเดี๋ยวไปประยุกต์เอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสอน หลักๆเบื้องต้นวิธีการดูวิธีการใช้งานแล้วกัน ก็ ถ้าสมมุติเราอยากได้ ตัวหนังสือ แค่ตัวเดียวนะครับ แค่ตัวเดียว ก็คือตัว W เราจะดึงออกมาจากตัวแปร array ชนิด array ตัวนี้ได้ยังไงนะครับ คอมเมนต์อันนี้ไว้ก่อน ตัว W เราก็มาดูที่ index ของมันว่าตัว W เนี่ย index ของ array เนี่ยคือเท่าไหร่ ก็คือ 6 ใช่ไหมฮะ ถ้าผมอยากจะแสดงมันออกมา ผมก็จะต้อง ทำการ echo ชื่อตัวแปรตัวนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย bracket นะฮะ แล้วเราก็ใส่เลข index ของมันลงไปนะครับ ในที่นี้มันเป็น 6 เราก็ใส่ 6 ลงไป เราก็จะได้ตัว อักษรที่เป็น W ออกมานะฮะ เห็นไหมฮะก็จะได้ตัว W ออกมา แล้วถ้าผมอยากได้ 2 ตัวล่ะทำยังไง อยากได้ 2 ตัวผมก็ต้องทำอันนี้ 2 ตัวฮะ แล้วผมก็ ใช้ point บวกนะครับ แล้วก็ตามด้วยเอาตำแหน่งไหนดี ตำแหน่งที่ 7เอาตำแหน่งที่ 10 นะฮะผมลองเอาตำแหน่งที่ 10 ดู ในที่นี้มันก็จะแสดง W แล้วก็ตามด้วยตัว D ออกมานะครับ แบบนี้ นี่ก็คือการใช้งานตัวแปรชนิด Array นะครับ Array ส่วนใหญ่เขาจะใช้งานร่วมกับ ตัวดำเนินการตัวหนึ่งที่ชื่อว่า loop นะฮะ loop for นั่นเอง สำหรับคนที่ไม่เข้าใจเรื่องของ loop นี่ก็จะอธิบายยากนิดนึงนะฮะ loop นี่มันเหมือนการทำงานอะไรซ้ำๆซ้ำๆวนๆทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะครับจนกว่าเราจะสั่งให้มันหยุดหรือจนกว่าจะครบจำนวนรอบที่เรากำหนดนั่นคือการทำงานแบบ loop นะครับ loop ก็คือการวนวนวนซ้ำเหมือนเราวิ่งรอบสนามฮะ แต่ในระหว่างที่เราวิ่งรอบสนามเนี่ยเราไม่ได้วิ่งแค่อย่างเดียวเราไม่ได้วิ่งสมมุติอาจารย์สั่งให้เราไปวิ่งรอบสนาม3รอบ เป้าหมายของเราคือต้องวิ่งเป้าหมายหลักๆแน่ๆแหละคือต้องวิ่งให้ครบ3รอบถูกต้องไหมฮะแต่ อาจารย์อาจจะใส่เงื่อนไขเข้าไปด้วยว่าคุณจะต้องกระโดดข้ามรั้วด้วยนะกระโดดข้ามรั้วด้วยว่ายน้ำ ในสระด้วยอะไรประมาณนี้ จนกว่าจะครบ3รอบก็คือคุณก็จะต้องกระโดดข้ามรั้วว่ายน้ำแล้วก็วิ่งไปจนครบ1รอบไปรอบที่2ก็กระโดดข้ามรั้วแล้วก็ ว่ายน้ำแล้วก็วิ่งเข้ามาจนครบรอบที่จนมันครบรอบที่3อะไรประมาณนี้นั่นคือการทำงานของ loop นะ loop ก็จะมีอยู่หลายหลายประเภท เดี๋ยว เอา loop for แล้วกันเพราะว่ามันก็จะคล้ายๆกันนะฮะ วิธีการเขียน loop for ก็จะมีอยู่3ส่วนที่ต้องแยกนะส่วนแรกก็คือส่วน ตั้งต้นว่าเราจะให้มันเริ่มนับจากรอบที่เท่าไหร่ ผมก็ประกาศตัวแปรมาตัวหนึ่ง เป็น i ให้มันนับจาก0ทีนี้ผมจะนับกี่รอบผมก็มากำหนดในช่วงที่2นะครับผมก็ให้ i เนี่ย บอกว่า i มันน้อยกว่าเอา3รอบใช่ไหมผมก็ใส่3เข้าไป อันสุดท้ายก็เป็นการเพิ่มรอบนะฮะในแต่ละครั้งพอทำ แต่ละครั้งเสร็จก็จะเพิ่มจำนวนรอบเข้าไปครับเพื่อเป็นการนับนั่นเองผมก็จะใส่ i บวกบวกเข้าไปนี่ก็คือ วิธีการใช้งาน loop for นะฮะ การทำงานก็คือ i ตอนแรก i เท่ากับ0ใช่ไหมฮะพอเท่ากับ0มันก็จะโดดมาทำ step ที่2นะทำ step ที่2ก็คือมันจะเอาตัวเองมาเช็คว่าตอนนี้ มันมีค่าน้อยกว่า3หรือเปล่า0น้อยกว่า3ไหม น้อยกว่า ถ้ามันน้อยกว่ามันก็จะไปทำ step ที่อยู่ข้างในนี้ก่อน เขาเรียกว่า statement นะฮะข้างในนี้ ให้มันก็จะมาทำ คำสั่ง statement ในนี้ก่อนนะฮะ มาทำคำสั่งอะไรต่างๆที่อยู่ในนี้แหละ แล้วพอทำจนครบ เงื่อนไขนี้ มันก็ครบรอบแล้วมันก็จะไปบวกตัวเองขึ้น เป็น1ตอนนี้ i ก็จะเก็บ1เอาไว้ แล้วก็กลับมาเช็คตรงนี้ใหม่ ไม่เข้า step แรกนะฮะพอมันบวกตัวเองปุ๊บมันก็จะกลับมาตรงนี้ เอาตัวเองมาตอนนี้มันเก็บ1ไว้อยู่เพราะว่ามันบวกไปแล้วใช่ไหมฮะเป็นรอบที่1มันก็จะเอารอบที่1เนี่ย มาเช็คกับ3ว่า1ยังน้อยกว่า3อยู่ไหมน้อยกว่าก็จะลงมาทำ statement ทำเสร็จก็ไปบวกเป็น2เป็น2ก็เข้ามาตรงนี้2ยังน้อยกว่า3อยู่ไหมยังน้อยกว่าอยู่ก็เข้ามาทำ statement ครบแล้วก็ไปบวกเป็น3ทีนี้ก็มาเช็ค3น้อยกว่า3ไหมไม่ใช่นะฮะมันไม่ใช่มันก็เลิกทำแค่นั้นก็จบ loop อันนี้คือ loop นะครับ เป็นการใช้งาน loop เบื้องต้นนั่นเองอันนี้สอนแบบรวดเร็วนะฮะเดี๋ยวยังไงถ้าจะเพิ่มเติมความรู้ ก็ เดี๋ยวไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้คือผมสอนวิธีการใช้งานแบบ ให้ใช้เป็น ทีนี้ loop มันใช้ข้องเกี่ยวกับ array ยังไงเนื่องด้วย array มันอ้างด้วยตัวเลขใช่ไหมครับมันอ้างด้วยตัวเลขที่เป็น index ของมันซึ่ง loop ก็ทำงานเกี่ยวกับการบวกเพิ่มรอบตัวเลขอยู่แล้ว ทีนี้ผมจะทำโปรแกรมที่ ปกติเนี่ยถ้าเป็น array แบบนี้เราต้องอ้างทีละส่วนอ้าง index มันทีละส่วนแบบนี้ใช่ไหมฮะ จากที่เราทำไปตรงขั้นแรกซึ่งถ้าผมจะให้มันเป็นคำว่า hello world เนี่ยออกมาเลยเนี่ยผมไม่ต้องทำยังไง วิธีการผมก็ใช้ loop ช่วยนะครับโดยผมก็จะเช็คก่อนว่าใน array เนี้ย มันมี index มีตัวหนังสืออยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ผมก็จะให้มันนับก่อน เอาไงดีอ่ะผมเอามานับตรงนี้แล้วกันผมประกาศตัวแปรชื่ออะไรวะชื่อ max แล้วกันนะครับเอาไว้เก็บค่ามากสุด แล้วผมก็เอา string ตัวนี้มานับ วิธีการนับก็ภาษา PHP ก็ใช้เขาเลยนะ count แล้วก็เอา อันนี้ครอบลงไป มันก็จะใช้ในการเขาเนี่ยจะใช้ในการนับตัวแปรที่เป็น array ที่มันเก็บตำแหน่งไว้อยู่แล้ว ซึ่งในที่นี้มันมีอยู่กี่อันอ่ะนับ1ไปด้วยนะฮะนับ0ไปด้วยอันนี้คือตำแหน่งนะครับไม่ใช่เลขที่เรามีค่าที่ใช้ในการนับนะฮะอันนี้คือตำแหน่งของ array นะครับอย่าสับสนนะฮะตำแหน่งของ array แต่ว่าเวลาเรานับว่ามันมีกี่ตัวเราก็ต้องนับ0เป็น1อยู่ดีใช่ไหมฮะเพราะว่าเราต้องนับจาก h นะเป็น1 2 3คือนับว่ามันมีกี่ตัวครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ใช่ไหมฮะมี11ตัว แต่ตำแหน่งของมันสุดแค่10เพราะว่ามันเริ่มจาก0อันนี้คือตำแหน่ง แต่เวลานับเราก็นับตรงนี้เป็น1นับเพื่อให้รู้ว่ามันมีจำนวนกี่อัน พอเราเขาแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนที่ผมนับเมื่อกี้นับมันว่ามันมีกี่ตัวนับว่าข้อความที่อยู่ใน array เนี่ยมีกี่ตัวก็นับ1 2 3มันมีทั้งหมด11ตัว ตัวนี้ max ก็จะเก็บ11ไว้ผมก็เอา max มันมานับแทน3ตัวนี้ครับ i มันก็จะเป็น0แล้วก็บวกไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ11ทีนี้ ในระหว่างที่มันนับเนี่ยเราจะให้มันทำอะไรผมก็ให้มัน ผมประกาศตัวแปรอีกตัวหนึ่งมาก่อน เพื่อเก็บนะฮะ เป็น str str อะไรดีวะ str เฉยๆนี่แหละผมนึกไม่ออก เท่ากับ double quote การประกาศตัวแปร string แบบนี้ก็คือให้ตัวแปรตัวนี้เป็นค่าว่างไว้ก่อนยังไม่ได้เก็บอะไร ถ้าเรา echo ออกมามันก็จะมีไม่มีอะไรครับจะเป็นหน้าเปล่าๆเลยผมประกาศมันเป็นว่างๆไว้เพื่อผมจะเอามันมาต่อคำตัวนี้ให้กลายเป็น hello world นั่นเองนะฮะ เราก็ดึงตัวมันลงมาก่อน ผมก็ให้ point เท่ากับนั่นก็คือการต่อ string นะคล้ายๆกับการบวกเท่ากับนั่นแหละ บวกเท่ากับค่าเดิม point to บวกด้วยอะไร ผมบวกด้วยตัวนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ index เข้าไป ปึ๊บ แล้วในนี้เราจะใส่อะไร คือปกติใน index ของตัวนี้เราจะต้องใส่ 0 1 2 3 4 5 6 7 ใช่ไหมฮะ ใส่ตัวใดตัวหนึ่ง แต่ที่นี่เราใส่ loop แล้วเรามีตัวนับเลขเริ่มจาก 0 ให้เราแล้วคือตัว i ผมก็จะใส่ i เข้าไปเลย เพราะ i มันก็จะทำงานแล้วก็บวกรอบไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นตำแหน่งที่ 0 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะ มีค่าเท่ากับ max มันถึงจะหยุดทำอะไรประมาณนี้ครับ string ตัวนี้ก็จะทำการบวกตัวแรกมาก่อน ตัวแรกใน index ที่0เพราะว่าตัวแรกคือ i เท่ากับ0ใช่ไหมฮะ i เท่ากับ0ก็คือตัว h มันก็จะเอาตัว h มาบวกเข้าไปกับตัวนี้ก่อน เก็บ h เอาไว้ เพราะแล้วมันก็ไปกลับไปบวก i เป็น2เอาไปเช็ค แล้วก็กลับลงมาปุ๊บ มันก็จะไปดึง i ในตำแหน่งเอ้ย0บวก1 0บวก1ก็กลายเป็น1ก็ ใน string ในตำแหน่งที่ 1 ก็คือตัว e มันก็จะดึงตัว e มาต่อกับตัว h มันก็จะกลายเป็นคำว่า hello world นั่นเอง มาดูกันนะครับ ไม่ได้นะครับ ผมเขียนอะไรผิดไปเนี่ย ผมลืม echo นะฮะ จริงมันบวกได้แต่ผมลืม echo มันออกมา <laughs> โอเค เขียนโปรแกรมก็ต้องมีบั๊กมี error เป็นธรรมดาครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่รู้ว่ามันผิดหรือถูกโปรแกรมใช้งานได้ไม่ได้นั่นเอง เสร็จแล้วพอมันบวกจนครบเสร็จทุกอย่าง ผมก็เอามันมาโชว์ ปึ้งก็ได้คำว่า hello world เหมือนกันแต่ทีนี้ <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวอยากได้คำว่า hello world ไปทำอะไรให้มันเป็นซอยๆซอยๆแบบนั้น มันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรหลายๆกรณีที่เราจะต้องใช้งานอะไรที่มันต้องเก็บข้อมูลไว้แบบนี้ครับ ซึ่ง Array มันไม่ได้เก็บแค่ตัวนี้ตัวเดียว มันเก็บเป็นข้อความได้ด้วยครับ มันเก็บเป็นอันนี้ได้ด้วย ซึ่งถ้าผมเก็บแบบนี้มันจะไม่ใช่ตัว h hello world แล้วมันจะเป็น pom แล้วก็ e อะไรเนี่ย เห็นไหมฮะมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการเอาไว้เก็บข้อมูลที่เป็นชุดเป็นชุดนะฮะข้อมูลที่เราต้องการเก็บเป็นชุดแล้วเดี๋ยวบางทีเราอยากเอามันแยกออกมาทำทีละอย่างทีละอย่างอะไรอย่างเงี้ย Array ก็จะมีประโยชน์ในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมาต่อกัน คลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของการเขียน HTML5 เบื้องต้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยว PHP ไว้แค่นี้แล้วกัน โอเคสวัสดีครับ